เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวลือด้านตลาดนักเตะของทีมรอบวันกันก่อน มากันที่รายงานแรกนะครับจากทางดาวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งของ The Atlantic สื่ออังกฤษ ได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับการเสริมทีมในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าตอนนี้ทัพปีศาจแดงกำลังมองหากองกลางตัวรับอีกสักคนเข้ามาร่วมทีมครับ แต่ก็ได้ล็อกสเปคไว้ว่าต้องเป็นกองกลางที่ต้องมีความคล่องตัว ไปกับบอลได้ดี พลิกบอลขึ้นหน้าไปเล่นเองได้ ซึ่งก็จะเป็นสไตล์ที่ต่างจากมาเนลกาเต้ที่จะเน้นเกมรับเป็นหลักโดยรายชื่อที่อยู่ในการจับตามองนะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่ถ้าให้นึกถึงว่าจะเป็นนักเตะแบบไหนตัวอย่างก็เช่นมาร์ตินซูบิเมนดี้ของเรอัลโซเซดัดหรือว่าจะเป็นมอร์เทนฮูมันกองกลางชาวเดนมาร์กของสปอร์ติ้งลิสบอนที่รูเบนอาโมริมดึงมาร่วมทีมกับมือโดยที่เจ้าตัวนะครับก็ตกเป็นข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ส่วนการเสริมขุมกำลังในแดนกลางนั้นเนื่องจากว่าแมนยูไนเต็ดได้พิจารณาจะปล่อย 2 กองกลางตัวเก่าทั้งคริสเตียนเอริกเซนกับคาเซมิโร่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าทันทีครับโดยเฉพาะกับในรายของเอริกเซนที่หลายสื่อก็มองไปทางเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะมอบสัญญาใหม่ให้กับแดนกลางวัย 32 ปีแล้ว หลังสัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วนั่นเองครับนอกจากนี้ในส่วนของคาเซมิโร่ทางดาวิดออนสตีนก็ยังเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดเปิดกว้างสำหรับโอกาสที่จะขายแดนกลางชาวบราซิลที่จะอายุแต่หลัก 33 ออกจากทีมอีกครั้งในซัมเมอร์หน้าเช่นกันครับโดยจุดหมายปลายทางหลักยังคงเป็นสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียที่มีโอกาสจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเองครับ ไปต่อกันที่รายงานของลอรี่วิทเวลอีกหนึ่งสายข่าวของแมนยูไนเต็ดจาก The Atlantic สื่ออังกฤษนะครับโดยจากรายงานมีการเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มต้นเปิดโต๊ะเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กับอามัดดิยาโลแนวรุกวัย23 ปีที่สัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งจะเป็นการขยายสัญญาระยะยาวให้กับนักเตะด้วยที่ตอนแรกนั้นสโมสรมีความต้องการจะเปิดขยายออกไปก่อน 1 ปีตามออปชั่นแต่ด้วยผลงานของนักเตะที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและสามารถเป็นหนึ่งในตัวความหวังของทีมได้ทางบอร์ดของสโมสรจึงได้ตัดสินใจที่จะมอบเป็นสัญญายาวให้กับนักเตะแทนนั่นเองครับสำหรับผลงานของอามัดในช่วงเริ่มต้นซีซั่น 2024-25 กับแมนยูไนเต็ดนั้นถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับเจ้าตัวลงสนามไป 18 เกมในทุกรายการและก็ทำไปได้ 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ด้วยกัน เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมครับก่อนที่เขาจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันวันอาทิตย์นี้ซึ่งตัวเขาก็ยอมรับนะครับว่าเกมนี้เป้าหมายของทีมคือ 3 แต้มเท่านั้นนอกจากนี้รูเบน อาโมริมก็เข้าใจดีถึงการจะเข็นนักเตะชุดนี้ให้เพิ่มความฟิตมากขึ้นแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องจะทำกันง่ายๆครับเพราะนี่เป็นช่วงระหว่างซีซั่นมีเกมให้ลงแข่งตลอดก่อนจะชมนักเตะทุกคนนะครับว่าแต่ละคนนั้นเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีอยู่แล้วแต่ทว่าสิ่งสำคัญคือต้องยอมรับฟังแทคติกต่างๆจากโค้ชเพื่อนำไปใช้ในสนามไม่ว่าจะเป็นการเล่นส่วนบุคคลหรือว่าจะเป็นทีมก็ตามครับด้วยกับเรื่องนี้รูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า เราจะมีการ rotation ทีมและทุกคนต้องพร้อม เราต้องใช้ตัวสำรอง 4 คนลงไปเพื่อจัดการเรื่องความฟิตไม่ใช่เรื่องของเกม เราต้องทำเพราะว่าเราทราบดีอยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นจึงไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น เราควรจะพร้อมสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้ด้วยกับเอเวอร์ตันและเราต้องชนะเท่านั้น ส่วนเรื่องการจะเร่งความฟิตนักเตะนั้น ผมก็อยากจะบอกว่า ผมเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อน และถ้าวิดีโอยาวกว่า 12 นาที พวกเขาก็จะลืม พวกเขาจะเสียสมาธิได้ ดังนั้นเราต้องทำงานโดยการจินตนาการว่าเรามีสนามในร่ม และเราต้องทำแบบนั้นแทนการใช้วิดีโอ เราจะทำการเดินและก็วิ่งจ็อกกิ้ง มันเป็นวิธีที่จะทำแทนการเปิดวิดีโอ เรามีทีมงานทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นคาร์ลอส เฟร์นันเดส อยู่กับกองหน้า และเขาก็จะเปิดวิดีโอซึ่งเป็นช่วงเวลาต่างๆ ที่เป็นการเล่นของแต่ละคนให้ทุกคนได้ดู เราจะพยายามรับมือกับเรื่องนี้ และทุกคนในทีมงานมีหน้าที่ของตัวเอง และพวกเขาเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าผมด้วยซ้ำ นั่นแหละคือสิ่งที่เราทำ พยายามดูเกมและก็ดูว่าอะไรที่ขาดหายไปบ้างสำหรับกลุ่มนักเตะนั้นต้องบอกว่าแต่ละคนคือนักเตะที่ดีมากเลยนะ พวกเขาแค่ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เราจะแสดงให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นส่วนบุคคลหรือว่าการเล่นเป็นทีมก็ตาม รวมถึงการทำงานหนักด้วย อย่างถ้าคุณวิ่งเต็มสปีดไม่ได้ คุณก็วิ่งจ็อกกิ้งแทน ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เหมือนกัน แต่คุณก็สามารถจัดการมันและก็เอาชนะเกมนั้นได้เหมือนกัน จากนั้นครับรูเบน อโมริมก็เผยต่อถึงบทบาทของดิโอโก ดาโล หลังเจ้าตัวนั้นโดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอยู่พอสมควรในช่วงหลัง ซึ่งเกมล่าสุดกับโบโดกลิมในศึกยูโรปาลีกที่ผ่านมาครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เขาก่อความผิดพลาดเช่นกัน แต่ทั้งนี้รูเบน อโมริมก็เลือกที่จะไม่พูดถึงความผิดพลาดเหล่านั้นของดาโล ก่อนจะพูดถึงนักเตะว่ามีความสำคัญต่อทีมไม่น้อยไปกว่านักเตะคนไหนครับ ซึ่งกับเรื่องนี้รูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า เขาเป็นนักเตะที่ทรงพลัง แต่เราก็ต้องหมุนเวียนเขาบ้าง เพราะถึงแม้ว่าเขาจะดูพร้อมอยู่เสมอ แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้น เขาไม่ใช่เครื่องจักร เขาเป็นนักเตะที่ดีมากคนหนึ่งเลยนะ แต่จะเล่นทางฝั่งขวาได้ดีกว่า และเราจะให้เขาเล่นตรงนั้นมากขึ้นในอนาคต แต่ทุกวันนี้นักเตะที่เล่นได้สองฝั่งนั้นดูสมบูรณ์แบบแล้ว เพราะคุณสามารถวางเขาในตำแหน่งต่างๆได้ แน่นอนว่าสำหรับดาโลแล้วผมคาดหวังแบบเดียวกับที่คุณเห็นเมื่อซีซั่นก่อน นักเตะที่ยอดเยี่ยมซึ่งสามารถช่วยทีมได้ เขาน่ะเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมจริงๆ ซึ่งคุณก็สามารถสัมผัสได้จากวิธีที่เขาเล่นในเกม ดังนั้นเขาจึงมีความสำคัญกับเรามากๆคนหนึ่งเลยล่ะ เรามากันที่ความเห็นของแมทธิวแอนด์อังเกอร์กูรูฟุตบอลของลีกนอร์เวย์นะครับ โดยเจ้าตัวได้ออกมาเผยผ่านทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ถึงข่าวคราวของสวานีปัน wonderkid ระดับชาติของนอร์เวย์วัย 17 ปีที่กำลังมีข่าวลือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนัก ว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงตลาดรอบมกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่เจ้าตัวจะมีอายุครบ 18 ปี แถมลีกนอร์เวย์ก็เป็นช่วงปิดซีซั่นหนีพายุหิมะพอดีด้วยครับโดยแมทธิวแอนด์อังเกอร์เนี่ยก็ได้สาธยายถึงคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมของเด็กหนุ่มรายนี้ พร้อมกับแสดงความเป็นห่วงหากว่าตัวของสวานีปันเลือกย้ายมาที่แมนยูไนเต็ดหรือว่าจะเป็นสโมสรใหญ่อื่นทันที มันก็จะทำให้พรสวรรค์ของเขานั้นดูไร้ค่าหากว่าต้องกลับไปเล่นในทีมเยาวชน ดังนั้นเขาจึงมองว่าควรจะเลือกไปยังสโมสรเล็กก่อนดีกว่าหรือเปล่า แต่อีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับหากว่าตัวของนีปันแสดงฝีเท้าออกมาว่ายอดเยี่ยมจริงๆในทีมยักษ์ใหญ่มันก็จะทำให้เขานั้นแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวเช่นกันครับซึ่งกับเรื่องนี้แมทธิวแอนด์อังเกอร์ก็ได้แสดงความเห็นว่า ในความเห็นของเราสวานีปันคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของลีกนอร์เวย์เขาแข็งแกร่งและก็เล่นได้ทั้งสองเท้าด้วยจิตใจก็เด็ดเดี่ยวและก็มีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับอายุเขาคือนักเตะที่มีความสามารถรอบด้านเลยล่ะโรเซนบอกดูเหมือนจะเป็นทีมที่ดิ้นรนหนีตกชั้นเมื่อต้นซีซั่นแต่ด้วยแสงสว่างเพียงดวงเดียวที่ผุดขึ้นมาอย่างสวานีปันมันก็ทำให้สถานการณ์ของพวกเขากลับมาดีอีกครั้งและด้วยวัยเพียง 17 ปีแต่ทว่าเขากลับเล่นด้วยความมั่นใจอย่างน่าเหลือเชื่อคุณจะรู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งเมื่อบอลอยู่กับเขาอย่างไรก็ตามเขาก็ยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยมากและก็เกรงว่าหากสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อตัวไปร่วมทีมมันจะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ที่ไร้ค่าหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในเส้นทางอาชีพที่ควรได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องเพื่อเติบโตและก็กลายเป็นเสาหลักของสโมสรและก็ทีมชาติในอนาคตสวานีปันกำลังเติบโตขึ้นมาตามรอยรุ่นพี่อย่างเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์และก็มาร์ติน โอเดการ์ดอย่างไรก็ตามเขาต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีในการพัฒนาตัวเองเรากลัวจริงๆเมื่อเขาต้องย้ายไปยังลีกที่ใหญ่กว่าหรือว่าสโมสรที่ใหญ่เกินไปซึ่งมันจะลดทอนโอกาสในการได้ลงสนามของเขาบางทีหากเขาย้ายไปเล่นในสโมสรระดับกลางๆอย่างเบรนท์ฟอร์ดหรือว่าสโมสรใหญ่ในลีกรองอย่างโปรตุเกสกับเบนฟิก้ามันก็ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าให้เขาได้พัฒนาฝีเท้าแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่าเขาเลือกไปที่นั่นบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการปรับตัวและก็ค่อยก้าวขึ้นมาเล่นฟุตบอลระดับทีมชุดเล็กก่อนอย่างไรก็ตามเขาก็อาจจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วก็ได้นะและเหมือนที่ผมพูดไปเขาเป็นนักเตะที่มีศักยภาพที่จะเล่นในทีมระดับท็อปได้อย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 30 พฤศจิกายนหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ